เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับใน The Super Rich รวยได้ด้วยตัวเองนะครับในช่วงนี้เคล็ดไม่ลับกับ eBay นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ คนที่จะมาไขข้อข้องใจข้อสงสัย ปรมาจารย์ของเรานั่นก็คือ อาจารย์โจไพรัตน์ศรีนครินทร์ค่ะ ตอนนี้ตัวเป็นตัวจริงมาอยู่กับเรา
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะอาจ
อาจ
ครับสวัส
ารย์
ารย์ยังอยู่ด้วยกันทุกสัปดาห์
ดีครับ ครับ ใช่แล้วครับ
ค่ะ
เพื่อมาคลายข้อสงสัยให้กับพวกเราทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
มานะครับโอ้โหมีคำถามเยอะเลยเนาะ
ครับผม
จะถามไหม
ถามคำถาม
ครับ
ใครถาม
แรกครับอาจารย์ครับ
ครับ
ค่ะ
คุณนนทกฤษกลมกล่อม
ครับ
เป็นอะไรกับขวัญหรือดี
ก็ไม่รู้ค่ะ แต่เขาอยู่ที่ลาดพร้าว
อ๋อโอเค คุณนนทกฤษถามว่าเปิดร้านอาหารอยู่5แยกลาดพร้าวอยากทราบว่าถ้าไม่ใช่สินค้าแต่เป็นบริการจะสามารถเอามาลง
ครับ ครับ
eBay ได้ไหมอาจารย์
ได้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าใน eBay เนี่ยมีการขายบริการด้วยนะครับอย่างเช่นบางคนขายแฟรนไชส์
อาจารย์รู้ได้ไงคะว่า
ฮะ
<laughs> ไม่ใช่อย่างที่เข้าใจครับ
ฮะ ฮะ
หมายถึง
หนูแอบไปเปิดอาจารย์ยังรู้อีก
หมายถึงว่า
แอบไปเปิดเลยแอบไปลงขาย
อย่างเช่นบริการแฟรนไชส์บริการเขียนวาดภาพวาดภาพให้ภาพล้อ
อ
อ๋อมีนี่
เลียนอะไรอ๋ย่างเงี้ยมี
อ คือขายพวกงานฝีมือในการไปรับจ้างทำของให้เขาวาด
อ่า ใช่
อ๋อเป็นงาน
ใช่ครับสามารถ
รูป
บริการว่างั้น
ทำได้ ครับ
อยากสมัครเป็นแม่บ้านอะไรอย่างนี้ก็สามารถได้ใช่ไหม
ก็ อะไรอย่างนี้มีครับแล้วก็
มีเหรอครับ
เออ
มีทั้ง เช่าบ้านมีด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของ
นวดไทยมีไหมนวดไทยมีไหมอาจารย์
เนื้อไทยเห็นมีคนลงอยู่เหมือนกันนะ
เออ
รับเลี้ยงเด็ก
<laughs> มี อย่างนี้ครับถ้าเป็นงานบริการเนี่ยนะครับใน
ฮะ
eBay เนี่ยนะครับสามารถที่จะประกาศได้นะครับเขาเรียกว่าadvertise
อ่า
eBay advertise นะครับก็จะมีเก็บค่าเช่านิดหน่อย
เออ นิดนึง
แล้วก็สามารถที่จะโฆษณากันได้เป็นเดือนเป็นปีเลย
อ๋
อ๋
นะครับก็
อโอ้
อ
ตรงนั้นได้แต่ตามจริงถ้าทำร้านอาหารอยู่อาจารย์อยากจะเสริมตรงนี้ว่าจริงๆอาหารไทยเนี่ยนะครับถ้าแพ็กเกจให้ดีแบบสุญญากาศ
ดีดีดี ยังไงครับ นะ
พวกน้ำพริกพวกอะไรเนี่ยคนรอซื้ออยู่ทั่วโลกนะครับ
จริง
คนรอซื้อพวกน้ำพริกพวกไม่ว่าจะเป็นของอะไรปรุงรสทั้งหลาย
ที่สำเร็จ
อ่ะ
จริงๆแล้วเขา
ออกมา
ค่ะ
ชอบมาก
ขอให้ใส่เทคโนโลยีในการเก็บรักษาแ
ๆถูกต้อง
ให้ดี
ละบรรจุภัณฑ์ดีๆไปหน่อย่
ใช
ค่ะคนไทยก็รอซื้ออยู่ทั่วโลก
ใช่เครื่อง ใช่เครื่องทำพวกสุญญากาศเนี่ยไม่กี่หมื่นบาทเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามใส่ห่อใส่อะไรให้มาตรฐานแล้ว
ใช่
เนี่ย
สามารถส่งไปได้
คุยกับคนที่หัวการค้ามีความคิดก้าวไกลเนี่ย
ครับ
ขายได้หมดเลยอ่ะ
ขายได้หมดครับ
จริงๆ
นี่แหละพี่เลี้ยงอย่างดีอาจารย์โจค่ะ
ถูกต้องอ่ะคำถามสอง
ครับ ครับผม
ถามอีก
ครับมา
ครับ
จากคุณหนุ่ยสงขลา
ครับ
นะถามว่ายี่ปัวออนไลน์คืออะไร ทำเงินได้ดีกว่าขายของในออนไลน์ธรรมดาหรือเปล่า
เออเคยได้ยินนะ
ครับ
ยี่ปัวออนไลน์
เขาเรียก drop ship
อ๋อใช่ครับ
drop อะไรนะคะอาจารย์
Dropship เนี่ยเป็น เหมือนกับยี่ปั๊วออนไลน์แต่เป็นการที่เราเอาสินค้าจากอีกเว็บไซต์หนึ่งไปขายอยู่อย่างเช่นใน
อ่า
eBay
อ๋อ
อีกเว็บไซต์หนึ่งไปขายเว็บไซต์หนึ่ง
อ๋
ได้เหรอคะ
ได้ครับ
ออืมอืม
เอาภาพสินค้าแล้วก็คำบรรยายไปวางไว้ในอีก
ไปลงไว้นี่ใน eBay
เว็บไซต์หนึ่งนะครับ อย่างเช่น eBay
อืม
ปรากฏว่าสินค้าพวกนี้ในโลกเราเนี่ยราคาไม่ได้เท่ากันหมด
อืม
บางที่ถูกบางที่แพง
อืม
เราก็เอาที่ถูกไปขายที่
เออ
ไปขายที่แพง
แพง
คุณเอกก็ขายเอาของแพงไปขายถูกเต็มไปหมดเลย
ครับ
ของถูกไปขายแพง
เจ๊ง
ขาย
สิ
อ๋อ
ถูกไปขาย
โอ้
อย่างนี้ก็เหมือน
แพง
แม
กับพ่อค้าคนกลางใช่ไหม
ครั่บ
อ
ถูกต้องครับ
แต่พวกืนี้อาจารย์จะสอนยังไงอ่ะมันจะ
ม
ครับ
ต้องรู้จริงๆนะว่าจะไปได้เท่าไหร่ราคา
ครับ
อ่า
ปล่อยอ่ะแล้วรับมาถูกที่สุดจะได้เท่าไหร่
มีเทคนิคครับ
มันมีเทคนิคด้วยเหรอ
ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนเลยว่า supply พวกนี้มีมากแค่ไหนในโลก
ไม่ใช่ไปรับแพงๆมานิ่งเลย
อ๋อ อ่า
ใช่ปรากฏว่าเราเข้าไปเจอว่ามีตอนนี้มากกว่า
คราวนี้
10 ล้านเว็บไซต์
อ่
โอ้
ที่ supply ของพวกนี้ให้บอกว่าคุณจะเอาของฉันไปขายที่ไหนก็ได้
า
ก็ได้อ๋
ค่ะ
แล้วก็เมื่อคุณขายได้ส่งออเดอร์มาที่ฉัน
อ
เราก็เป็นแค่ยี่ปัวแต่เราก็ได้กำไร
ต้องมีข้อมูล
ใช่
โอ
นิดนึง้เออ
แล้วคนกลางในโลกออนไลน์เนี่ยสบายมาก
โอ้โหนี่
มีคนแพ็คให้เราเสร็จเลยอ่ะ
ใช่ไหมอ่าจริงจริงเขาแบบไปเองเลย
มีคนแพ็คให้เราเสร็จเลย แล้วส่ง
ใช่
เราเพียงแค่
ตรงไปหาลูกค้าเลย
แล้วหน้าร้านเราก็ไม่ต้องมี
ส่งตรงไปหาลูกค้าเองเลย
ใช่แล้ว
เวลาเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลา
เรา
ครับ
ทำอะไร
เพียงแค่ข้อมูลนิดนึงเอาตรงไหน
อืม
ไปลงตรงไหน
ใช่
แต่ต้องถาม
แค่นั้นจบ
ใช่แล้วครับ
อาจารย์อ่ะ ใช่ไหมอาจารย์ก็จะเป็นคนแนะแนวให้
อืม
ใช่แล้ว
ดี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 อ่ะ
นี่ดีคนนึงเนี่ยสุพรรณบุรี
ครับ
คุณจันจิรา
ครับ
คุณจันจิรา
เนอหน่อยเนอหน่อยสุพรรณ
เคยเปิดร้านออนไลน์ต้องเสียค่าเช่าหลายปีค่า
เออ
domain name
ค่าเช่ารายปีที่มันเป็น domain name เช่นค่า
อ่า
ครับ
domain name อืม
ทำไมต้องเสียราคาเท่าไหร่ยังไงอะ
อ๋อ
อืม
ครับ จริงๆแล้วการเปิดร้านออนไลน์โดยสร้างเว็บไซต์เองตอนนี้ถ้าตามแฟชั่นเนี่ยถือว่าเอาไปแล้วนะ
อ้าวเหรอ
อ๋อจริง
เอาไปแล้วครับ เพราะว่าเหมือนกับเราไปเปิดห้างกลางทุ่งนาอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
ก็คือเปิดได้
คนเดียวโดดโดด
โดดๆอยู่คนเดียว
อ่า อืม
อยู่เงียบๆคนเดียว
แล้วมันจะได้กำไรไหมเนี่ย
จริง
อย่างนั้นลำบากมาก
เออ
ใช่
หลายคนเปิดเว็บไซต์มีคนเข้ามาดูเดือนละ3คน
จริงอันนี้จริง
แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปอยู่ในเว็บไซต์
ดูแล้วก็ไม่ซื้อเลย
อันนั้นน่ะต้องเสียถ้าเปิดเว็บไซต์เองมันต้องเสียค่า domain name อยู่แล้วแน่นอน
ใช่อย่างนั้น แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วครับ ก็คือไปอยู่กับเว็บไซต์ที่มีคนรอซื้อของเราอยู่ อย่างเช่น eBay เนี่ย400 ล้านคน
traffic เขาเยอะ
เยอะมาก
อืม
ลงวันนี้พรุ่งนี้ลุยเลย มีคนถามเข้ามาคุยเลย
เออ อย่างน้อยก็มีคน
คุณจะเลือก
ครับ
มาดู
อันไหน
ใช่แล้ว ครับ
เป็นผมก็เลือก eBay อยู่แล้ว
คุณจันจิรา จะเอาอันไหนถ้ายังไงก็
มา eBay ดีกว่า
เอามา eBay ดีกว่าคุณจันจิราค่ะ
ครับ
ต่อไปละคุณวันชัย
ครับ
วันชัยชลบุรี
ชลบุรีโอ้ย
อืม
ครับ
กลับมา
ครับ
สะสมเหล้าไทยหลายชนิดเอามาขายใน eBay ได้ไหมผิดกฎหมายหรือเปล่า
อ่า
เริ่มต้นก่อนที่จะมาขายใน eBay ขายผมก่อนนะครับผม
ครับโอเคครับ
ขายสักเป๊กนึงลองมาให้ชิมก่อนนะคะ
ใน eBay เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหล้าแบบเอาไปทานกันไปดื่มกันเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนี่ย eBay ขอ
เออ อืม อืม อ๋อ
นะครับ เพราะคุณปีแอร์เนี่ยเจ้าของ eBay เนี่ยท่านบอกว่าท่านธรรมะธรรมโม
อืม
แต่ท่านยังมีข้อยกเว้นอยู่
ค่ะ
อ่า
นะครับ บอกว่าถ้าเป็นเหล้าโชว์แบบขวดจิ๋วๆ
อ๋อ
ไม่ได้มี
ได้
ไม่ได้เอาไปดื่มไม่ได้เอาไป
วัตถุประสงค์ในการดื่ม
เอาไว้โชว์นะครับ
ตั้งวงกันอืม
ก็อาจจะ50 ปี 40 ปีอะไรอย่างเงี้ยจิ๋วๆอย่างนี้ท่านบอกว่าได้
สรุปว่า
ได้
ครับ
ถ้าดื่มเอาไว้สำหรับดื่มเนี่ยผิดกฎหมายไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
ถูกต้องครับ
อ่า
ขอนิดนึงแล้วกันนะ
ใช่ ก็จะเป็นเหล้ากับบุหรี่ที่ทาง
นะ
eBay ขอ
อ่า
นะครับ
แหมจริงๆมันยังมีเครื่องดื่มอย่างอื่นให้ได้ขายตั้งเยอะไม่จำเป็นต้องเป็น
ครับ เยอะมากๆ
อ่า
สุรา
คุณรู้ไหม
มา
ก็ได้
ครับกระทิงแดงของไทยนี่นะครับ
เออจริง
นั่น
สามารถขายได้ขวดหนึ่งประมาณ 200-300 บาท ขวดเดียวนะครับ
เวลาเราเดินเข้าไปเซบุ้งอิเลบุ้งเท่าไหร่เอง10 บาท
ตรงไหนอะที่เปิดแล้วมันต้องตรงต้องตรงใช่ไหม
ครับ ครับ
ที่ญี่ปุ่นอะเขาต้องเรียกเซบุ้งอิเลบุ้ง
เออก็คือว่าได้กำไรเยอะอาจารย์ยังจะบอกว่าเครื่องดื่มมีตั้งเยอะตั้งแยะคุณเอก
ครับ มีตั้งเยอะใช
ไม่ต้องเข้าไอ้ร้านเมื่อกี้หรอก
่ ใช่
<laughs> อะไร
ครับสามารถครับ
คำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์ ลุ้นรับหนังสือรวยด้วย eBay ไม่ยากจำนวน 5 รางวัล คำถามมีอยู่ว่าการขายของออนไลน์แบบ dropship มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าอะไร ระหว่างข้อ A ยี่ปั๊วออนไลน์ หรือข้อ B ซาปั๊วออนไลน์ เลือกคำตอบที่คุณคิดว่าถูก พิมพ์ A หรือ B แล้วส่งมาที่ 4221309 ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์หน้าท้ายรายการ The Super Rich รวยได้ด้วยตัวเอง
เอาล่ะ วันนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์โจมากๆคลายข้อสงสัยให้กับพวกเราในช่วงเคล็ดไม่ลับกับ
ครับผม ครับ
eBay นะฮะอย่าลืมนะครับผมถ้าหากคุณมองเห็นช่องทางในการเป็นเศรษฐี
ครับ
อย่าเพียงแค่มองเห็นอย่างเดียวต้องไขว่คว้ามันไว้ด้วย เพราะเขาบอกว่าเศรษฐีย่อมมองเห็นและไขว่คว้าโอกาสเสมอครับ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้เวลาของเศรษฐีหมดแล้ว แต่เวลาของคุณยังเหลืออีกเยอะค่ะ ยังไงติดตามรายการของเรานะคะ
ครับ
นอนหลับฝันว่าเป็นเศรษฐีตื่นมาเป็นเศรษฐีได้นี่พี่เลี้ยงเศรษฐี
ใช่แล้วครับ นะครับ
ทำสำเร็จมาหลายคนละ
เอาละครับหมดเวลาแล้วครับ วันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับ The Super Rich รวยได้ด้วยตัวเองครับ สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดี
บ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ